เพิ่นว่างบ่นะครับผมเพิ่นเมื่อนี้สาวลับแลว่า สีมา ว่างตัวเลขวันที่สิบสามเนาะเพิ่นว่ามีสามตัวให้อยู่นะครับเพิ่นปล่อยสามเพิ่นปล่อยเพิ่นปล่อยเดี๋ยวทวนทวนก่อนครับผมทวนของสาวลับแลก่อนนะครับทวนของสาวลับแลก่อนว่าสาวลับแล สาวลับแลงวดที่ผ่านเพิ่นสิมาว่างวันที่สามเนี่ยเพิ่นให้ตัวใดนะครับนี่ครับพี่น้อง อืมกลับบ่เนาะครับเลขกลับกันบ่ครับ ขออนุญาตนะครับผมเลขกลับบ่ครับเพราะว่ามันเป็นกล่องนะครับบ่บ่แม่นกล่องโทรศัพท์ เลขกลับกันว่าพี่น้องคันกลับกันก็คอมเมนต์มาบอกนะครับผมนะครับนี่คือตัวเลขของสาวลับแลนะครับเด้อนะครับพี่น้องเฮานะครับผมนะครับนี่คือตัวเลขของสาวลับแลนะครับผมสิบหกสิงหานะครับสาวลับแลฟันมาตัวเดียวเลยครับฟันมาหนึ่ง นะครับฟันมาหนึ่งนะครับผมนะครับฟันมาหนึ่งนะครับ บ่กลับเนาะพี่น้องนะครับยังชัดเจนอยู่นะครับแต่ว่ากล้องเฮามันอาจสิบ่ค่อยชัดเพราะว่าเฮาใส่เว็บแคมนะครับบ่แม่นกล้องโทรศัพท์ก็เลยอาจสิภาพอาจสิบ่ค่อยชัดปานใดนะครับผมนี่คือกับพ่อมึงได้กับนี่ครับผมนะครับ นี่ครับคือตัวเลขของสาวลับแลนะครับฟันมาหนึ่งนะครับผมนะครับหนึ่งบน ลูดล่างนะครับสาวลับแลบอกว่าหนึ่งบนลูดล่างนะครับผมพี่น้องนะครับ นะครับ ฟันหนึ่ง วิ่งบนแต่ให้ลูดหนึ่งล่างหมายถึงลูดล่างหนึ่ง นะครับตัวเจาะของสาวลับแลก็เจาะมาอีกเลยครับ สาวลับแลเจาะมาเลยครับหนึ่งศูนย์หนึ่งแปดหนึ่งเก้า หนึ่งสองหนึ่งสามหนึ่งสี่ นี่คือสาวลับแลเจาะมาให้เลยนะครับผมนะครับเจาะมาเป็นตัวนี้เลยนะครับผมพี่น้องครับ นะครับ ชัดเจนเนาะเดี๋ยวเขาสิโทรหาสาวลับแลก่อนว่าเพิ่นสิเพิ่มเข้ามาเป็นตัวใดนะครับผมนะครับ
โอ้ยใจตรงกันเลยเนี่ย
ครับสวัสดีครับพี่สาวลับแล
สวัสดีค่ะ
ครับนี่รายการสดนะพี่สดนะครับผมตอนนี้ผมไลฟ์สดอยู่ผ่านทางช่อง YouTube ครับ
อ้าวเหรอคะ
ครับผมครับพี่ตอนนี้ที่พี่ผมจะมาถามว่าตัวที่พี่บอกว่าพี่จะวางสามตัวนะครับผมพี่มีอะไร เอฟ ซี ให้ถามหาหลายท่านอยู่
พี่พี่ยังไม่จดลงกระดาษเลยอะ
อ้าวยังไม่ได้เลยบอกครับ
จริงๆคิดไว้แล้วแต่แม่ว่ากำลังจะกดไปถามอยู่ว่ายังไงก็พอดีน้องโทรมาพอดี
อ๋อครับผมพอดี พอดีตอนนี้ไลฟ์สดผ่านทางช่องอยู่นะครับพี่คนดูอยู่นะครับผมตอนนี้ไลฟ์สดนะครับ
เหรอคะ
ครับแล้วแล้วถ้าพี่ยังไม่มีสามตัวใช่ไหมครับผมตอนนี้ยัง พอที่
มีแล้วค่ะแต่ว่ายังไม่ได้ลอกลงกระดาษเลย
อ๋อยังไม่ได้ลงกระดาษเลยหมายถึงว่ายังไม่ได้ไม่ได้คลัดออกมาเลยใช่ไหมครับผม
แล้วก็ก็ไหนๆก็โทรแล้วค่ะโทรแต่วางเลยก็ได้ค่ะ ได้ค่ะ
อ๋อวางเลยบ่
ค่ะ
อ่าครับผม เอฟ ซี นะครับเด้อนะครับผมนะครับท่านผู้ชมนะครับผมตอนนี้สาวลับแลนะครับผมนะครับมาวางสามตัวนะครับสามตัวมีกี่หางครับสาวลับแล
สามตัวนะคะมี หนึ่งสองสามสี่ สิบสิบตัวได้ไหม
อะไรนะครับ
สิบตัวได้ไหม
สิบตัว
ค่ะ
โอ้มันเยอะจังเลยนะครับถ้าสามตัวถึงสิบตัวนะครับ
อ้าวแต่สิบตัวของพี่นี่สิบตัวตรงนะตรงตรงเลยนะ
อ๋อสิบตัวตรงเลยบ่เฉ
ใช่
เฉพาะสามตัวเนาะสำหรับสำหรับตัวที่พี่ให้วิ่งสองตัวก็ให้ฟันมาที่หนึ่งนะครับผมใช่ไหมพี่
ใช่ค่ะฟันหนึ่งวิ่งบนรูดล่างจ้ะ
ครับฟันหนึ่งวิ่งบนรูดล่างเนาะ ครับผมนะครับตัวเจาะของพี่ก็หนึ่งศูนย์หนึ่งแปดหนึ่งเก้าแล้วก็หนึ่งสองหนึ่งสามหนึ่งสี่นะครับ
ใช่ ใช่ค่ะใช่ค่ะวิ่งบนรูดล่าง
สามตัว
ส่วนตัวตัวที่พี่ต่ายจอดนะแนะนำให้เอาไปเล่นบนกลับก็ได้นะคะเพราะว่าล่างเรารูดแล้วใช่ไหมล่ะ
ครับผม
อืม ล่างเรารูดอยู่แล้วสิบเก้าประตูไง
อืมครับผมแล้วแล้วแล้วมีตัวไหนบ้างครับพี่สำหรับสามตัวของพี่ในชุดที่จะมาวางให้ เอฟ ซี รับชมอยู่ณตอนนี้เลย
ค่ะเดี๋ยวหาแป๊บนึงนะผมไม่ทันตั้งตัวพอดีพี่กำลังว่าจะโทรไปถาม
ครับ
หาอยู่ว่าเอ๊ะยังไงจะจะจะกี่โมงงี้อืม
ครับผม
น้องอยู่พอดีเลยรู้ปะ
โอ้พอดีตรงกันเลยจะได้โชคใหญ่บ่นี่
<laughs> ตรงกันเลยกำลังจะกดไปถามอยู่ว่าเออเนี่ยจะให้พี่นี่กี่โมงพอดีพี่คิดไว้เรียบร้อยแล้วอย่างเงี้ยอืม
อืมครับพี่
จ้ะ คู่สักคู่หาเลขก่อนไม่ได้ตั้งตัวเลย
ครับ
คิดไว้แล้วแหละ เน้นสามตัวตรงนะคะ
เน้นสามตัวตรงเลยเนาะ
ค่ะแต่ถ้าลูกค้าอยากจะโต๊ดไว้ก็ อาจจะโต๊ดไว้บ้างแล้วแต่แต่ว่าสูตรที่พี่คิดคือตรงๆเลยค่ะไม่ต้องกลับ
อืม
สามตัวตรงนะคะ
ครับ
มือใหม่หัดคิดมือใหม่หัดคิด
ปกติของพี่สาวลับแลนี่ส่วนมากในพี่จะให้เป็นสองตัวเนาะ
ใช่ค่ะส่วนใหญ่จะสองตัวแต่ว่างวดนี้ก็เลยทดลองคิดก็ยอมรับว่าเป็นมือใหม่หัดคิดสามตัวตรงค่ะ
อื มครับผมนี่นี่ท่านผู้ชมเด้อครับสาวลับแลนะครับผมก็บอกว่าปกติของสาวลับแลงวดที่ผ่านมานี่ก็เข้านะครับผมแต่ยังไม่เคยคิดคำนวณตัวเลขสามตัวเนาะพี่สาวลับแล
ค่ะ
ครับเลยงวดนี้ก็เลยอยากจะคำนวณแต่ก็จะหลายหางหน่อยให้ เอฟ ซี ก็ลองไปวิเคราะห์พิจารณาเนาะนะครับ
ค่ะใช่ส่วนใหญ่ก็จะเก่งแต่สองตัวกับตัววิ่งตัวอะไรเงี้ยค่ะแต่
อ๋อครับ
เราไม่ไม่ค่อยเก่งเท่าไหร่แต่ก็ก็เรียนเรียนมาบ้างก็เลยอยากลองคิดเผื่อสมาชิกจะได้ถูกสามตัว
ครับผม
เป็นแค่แนวทางอืม
อืม
ชอบก็ตามไม่ชอบก็ผ่าน
ครับผมก็ก็เป็นแนวทางเนาะพี่สาวลับแลนะครับผมนะครับ
ใช่
ครับ
เป็นแค่แนวทางการในการซื้อสลากกินแบ่งสามตัวรางวัลท้ายครั้งรางวัลที่หนึ่งจ้ะ
อืมครับผมก็เป็นแนวทางมีมีตัวไหนบ้างครับพี่ตอนนี้
จ้ะ
เอฟ ซี รอดูพี่ตอนนี้แปดร้อยกว่าท่านแล้วตอนนี้
อ่าจดจ้ะ จ้ะจดนะคะจดนะคะ
ครับผมจดพร้อมกันเลยเด้อท่านผู้ชม
สามตัวบนตรงนะคะเน้นตรงนะคะอืม
ครับ
หนึ่งห้าแปดค่ะ
หนึ่งห้าแปดครับผม
หนึ่งห้าเก้า
หนึ่งห้าเก้าครับผม
สี่หนึ่งแปด
สี่หนึ่งแปดครับผม
สี่หนึ่งเก้า
สี่หนึ่งเก้า
ค่ะ สองแปดหนึ่ง
อะไรนะครับ
สองแปดหนึ่งค่ะ
สองแปดหนึ่ง
ค่ะศูนย์แปดหนึ่ง
ศูนย์แปดหนึ่ง
ค่ะ หกศูนย์แปด
หกศูนย์แปด
ค่ะ หกศูนย์สาม
หกศูนย์สาม
ค่ะ
ครับผม
ศูนย์สามหนึ่ง
ศูนย์สามหนึ่ง
ค่ะแค่นี้แหละค่ะ
สิบหางเนาะ
สิบหรือยังสิบหรือยัง
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าเก้าครับผมอีกหางหนึ่ง
อ๋อหนึ่งหนึ่งสองสามค่ะ
หนึ่งสองสามหนึ่งสองสามอโลเทสเลยตัวนี้ อ่านะครับผมท่านผู้ชมเด้อนะครับผมนะครับเดี๋ยวเราจะขึ้นให้โชว์นะครับ หนึ่งสองสามตัวสุดท้าย
ค่ะ
นะครับอ่า นี่
ตรงๆนะคะเน้นตรงๆแต่ถ้าแบบถ้าอยากกลัวพลาดก็จะโต๊ดไว้ก็ได้นะคะแล้วแต่
อืม ครับผม
ไปหาซื้อสลากกินแบ่งเลยค่ะเลขท้ายรางวัลที่หนึ่งค่ะสามตัวตรง
สามตัวตรงสามตัวโต๊ดนะครับ
จ้ะ
เดี๋ยวขออนุญาตจับหน่อยเด้อพี่น้อง เอฟ ซี นะครับมันก็อาจจะไม่ค่อยชัดหน่อยนะครับผม เห็นไหมครับผมท่านผู้ชม
จดทันไหมคะ
นะทันอยู่ครับผมทันอยู่
เลยเลยปังๆค่ะ
ครับจดทันบ่ครับพี่น้อง มันจะละยืนไปยืนมาไล่ตาอยู่พี่น้อง กล้องมันก็มันเป็นการ stream แบบ โอ บี เอส เนาะมันเป็นระบบปฏิบัติการมันก็ไม่ค่อยอันนี้เท่าไหร่นะครับ กล้องมันไม่ค่อยชัด
ฝนก็จะตกฝนก็จะตกด้วยเนี่ย
อ๋อเหมือนกันครับผมอยู่ที่นี่ก็จะจบรายการทันหรือเปล่านี่กลัวจะลินมาอุปกรณ์อยู่ข้างนอกเพียบเลย
พี่ก็กำลังจะกดไปหาน้องอยู่พอดีเลยจริงๆ
ครับ
ใจตรงกันเลยสงสัยสามตัวปังๆแน่
โอ้ครับผมนะครับ เอฟ ซี cap เด้อ cap cap นะครับผมนะครับ cap สามตัวเด้อนะครับ นะครับ cap สามตัวนะครับท่านผู้ชมนะครับผม cap สามตัวได้เลยเด้อนี่ครับ หนึ่งห้าแปดนะครับผมหนึ่งห้าเก้า สี่หนึ่งแปด สี่หนึ่งเก้า สองแปดหนึ่ง ศูนย์แปดหนึ่ง หกศูนย์แปด นะครับผมนะครับนี่นะครับเด้อแล้วก็หกศูนย์สาม ศูนย์สามหนึ่ง หนึ่งสองสามนะครับผมนะครับ นะครับก็หลายหลายตัวแต่ก็มีโอกาสที่จะเข้าไหมครับพี่
ค่ะ
สาวลับแล
มีโอกาสค่ะเพราะว่างวดที่แล้วที่พี่คิดไว้มันก็เข้าตรงเลยค่ะ
อืม
ที่พี่เพิ่งหัดคิดนะ พี่ลองคิดดูย้อนไปงวดที่แล้วมันก็เข้าสามตัวตรงอะค่ะ
ครับผม อืมครับผม
นี่ก็คือเป็นแค่แนวทางคือพี่ต่ายเน้นตรงนะคะเน้นตรงสามตัวตรง แต่ถ้าจะกันไว้บ้างนิดๆก็ได้อืม